ขาจักตีนมัน เฮาก็มาเผาจั่งซี้เลย เดี๋ยวเผาตีนมัน เผาเอาขนมันออก ขนออกเบิดแล้วเฮาก็สิเอาไปล้างเนาะ ล้าง ทุบออก ทุบเอาเปียกตีนมันออกก่อน เล็บมันออกก่อน แล้วจั่งเอาไปต้ม เผาไฟจั่งซี้เลย นี่เผาแล้วแล้ว เผาจนมันไหม้เบิด บัดนี้สิมาเคาะเอา
เล็บ
เอาเล็บมันออก เอาสิเอาขา ทุบเอาเล็บมันออกบัดนี้ สันมีดอีโต้นี่ล่ะ โอ้ ทุบออกแล้วสีเหลือง งาม เป็นคือหนังงัวกี่เนี่ย เบิ่ง คือหนังงัวกี่ ทุบแล้ว แต่ว่าต้องเอาถิ่มเด้ เล็บข้างนอกมัน หลุดแล้ว ขามัน นี่ ออกง่าย ออกแล้ว คือยังถอดเกิบให้มันนี่ นี่ แล้วแล้ว ถอดแบบนี้ บัดนี้เฮาสิไปขัด พอเผาขนออกแล้ว เฮาสิไปขัดล้างใส่น้ำ นี่โบกตีน โบกตีนมัน แต่หอมเด้ นี่ มันหอม คือยังไง คือนั่นไหม หนังงัวเตะ หนังงัวกี่ คือกันเลย เดี๋ยวสิไปล้างน้ำก่อนเด้อบัดนี้ นี่ขูดอันดำๆมันออกเบิดเลยเนี่ย มันสิออกสีเหลืองๆงามๆ เพราะมันกินบ่ได้ดอก ต้องเอาไปต้มก่อน หมากินเล็บ โบกเล็บงัว
ไปเลย
เอาไว้เฮ็ดหยังกินบัดนี้
ต้ม
ต้ม ต้มกินก็ได้
ต้มยำ แกงใส่ผักขี้
ต้มยำ
แกงใส่ผักขี้เหล็ก
แล้วก็แกงใส่ผักขี้เหล็กก็ได้ นี่แหละ ขาจักงัว ชั่วสิได้กินเฮ็ดยากนี่ บ่ค่อยมีคนซื้อหรอก มันเฮ็ดยาก นี่ เอาล้างมันสีขาวงาม มันสีเหลืองออกเหลืองๆ หอม แต่ตอนนี้ก็หอมไปแซ่บแล้ว ขาใหญ่นี่ ขาหลังมันงัวตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ 200 โล เขาว่าเจ้าของคนขายว่า ล้างแล้ว เหลืองงามแฮง ต้มใส่กันกับขามันเลยครับ เปื่อยๆ